ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าว หมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ กับอีกขั้นตอนนะครับ สำคัญนะครับ ขั้นตอนพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเป่าทำความสะอาดข้าวนะครับ กะจะเป่านะครับ เศษฟาง เศษในหญ้านะครับ เศษวัชพืช สิ่งเจือปนต่างๆ ออกจากข้าวนะครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเครื่องทำความสะอาดข้าวนะครับ ก็เพิ่งได้นำเข้ามาปีนี้นะครับ เพื่อคำว่าคุณภาพนะครับ ก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ ทุกปีที่ผ่านมาก็ใช้รถเกี่ยวนะครับ เป่าเอานะครับ ก็จะมีปัญหาหลายอย่างแน่ครับ ก็คือใช้ในสิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือปรับใช้เอานะครับ ก็นี่เป็นเครื่องเป่าทำความสะอาดนะครับ หลักการทำงานก็คือนะครับ เอาข้าวเปลือกลงนะครับ เซตนี้นะครับ ออกแบบให้เพิ่นร่อนอยู่สองอย่างนะครับ คัดอยู่สองอย่าง ชั้นแรกคือข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกแล้วก็เศษในหญ้า เศษฟาง เศษใหญ่ๆ นะครับ จะลงข้างบนนะครับ ชั้นที่สองจะเป็นข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกจะมาลงกระเพาะนี่นะครับ ส่วนชั้นที่สามนะครับ จะเป็นในหญ้านะครับ หรือเศษไม้เศษหยังต่างๆ ลงนี่นะครับ สรุปแล้วตัวนี้ก็คือจะเป็นการคัดข้าวเปลือก ทำความสะอาดข้าวเปลือก เศษไม้ เศษในหญ้าออกนะครับ เศษใหญ่จะข้างบน เศษน้อยจะลงข้างล่างนะครับ หลังจากที่ข้าวนะครับ ได้แต่ข้าวมาแล้ว อาจจะมีในหญ้าแน่นะครับ อาจจะมีเทิงข้าวลีบนะครับ มานะครับ อันนี้คือเศษไม้ เศษหญ้านะครับ แล้วก็ในหญ้าบางส่วนออกนะครับ เอาลงมาเสากระเพาะนะครับ ขึ้นลงไปนะครับ ข้าวนะครับ ชุดกองลงมานะครับ แล้วก็ข้าวนะครับ จะไหลลงมานะครับ ผ่านตะแกรงร่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะผ่านตะแกรงร่อนนะครับ ข้าวจะอยู่ชั้นล่างนะครับ ร่อนเอาเศษหญ้าข้างบนนะครับ อันนี้ก็ใส่ตะแกรงสองเบอร์นะครับ ข้างบนนะครับ จะเป็นตัวเม็ดใหญ่นะครับ คัดพิเศษนะครับ จะลงมานี่นะครับ ลงมานี่นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ จะเป็นตะแกรงรองอีกมาเบอร์หนึ่งนะครับ จะเป็นเบอร์ธรรมดานะครับ ใหญ่พิเศษนะครับ ธรรมดา แล้วก็ตัวที่สามคือเศษในหญ้า หรือว่าที่เป็นข้าวหักนะครับ ข้าวหัก ข้าวสาร นะครับ จะลงช่องนี้ นะครับ สรุปแล้วตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ สองตะแกรงร่อนนะครับ ตะแกรง เม็ดใหญ่ นะครับ คัดพิเศษ นะครับ ธรรมดา แล้วก็เศษ นะครับ ถ้าเป็นข้าวหักก็มีนะครับ ข้าวมนในหญ้าก็จะลงนี่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็คืออีก 2 ตะแกรง นะครับก็มาผ่าน ตู้ลมนะครับ ตู้ลมกับปรับเอา นะครับ ออกไปเป่านะครับ นี่คือตู้ลมนะครับ ข้างหลังนี่คือตู้ลม นี่ครับ ตู้เป่าทำความสะอาดนะครับ ออกท่อผุนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือนะครับ ใส่ตะแกรงอยู่ ร่อนอยู่ทั้งเบิดอยู่ 4 อันนะครับ ชุดนี้2ชุดข้างบนอีก 2 นะครับ นี่ครับ กะความสะอาดอยู่ประมาณ 98% นะครับ กะอาจจะมีเล็ดลอด บ้างนะครับ ธรรมดา นะครับ ถือว่าผ่านมาตรฐานนะครับ ก็คือ ทางโรงงานเพิ่นกะเอาเข้าไป ส่งมอบกับหน่วยงานนะครับ ภาครัฐ นะครับ ก็ได้นำเข้ามาปีนี้นะครับ อันนี้คือ เครื่องทำความสะอาดข้าวนะครับ เขาก็จะลงมา 2 ช่องนะครับ เขาคัด เขาเม็ดตรงเม็ดใหญ่ก็จะลงมานี้ นะครับ เขาเม็ดธรรมดาจะลงนี้ นะครับ แต่ว่าก็ ใส่เบอร์ที่ ต่างกันหลายเติบอยู่นะครับ ก็คือจะเน้นให้ลงช่องทางนี้หลายกว่า นะครับ ครับ อันนี้คือ หลักการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือใส่ ถัง2ใบนะครับ จังสะดวกในการ เทนะครับ เพราะว่า จะเป่าให้2รอบนะครับ เต็มนี้แล้วก็จะเป่าอีก เต็มแล้วก็จะไปเป่าอีกนะครับ เพื่อความ สะอาดนะครับ จาก 98 จะให้มันเป็น 100% นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า ถ้าบ่อยากเฮ็ด2รอบก็คือรอบเดียวก็โอเคแล้วนะครับ หรือบ่ก็ ใส่ตะแกรงกลมร่อนอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับผมก็ ขอใส่นะครับ2รอบก่อน นะครับ เพื่อปีหน้าปีในนะครับ มีกำลังมีแห้ง ก็จังจะเอาตะแกรงร่อนมานะครับ อันนี้คือ หลักการทำงานของเครื่องทำความสะอาดข้าวเลยครับ หรือว่าเครื่องเป่าข้าว นะครับ อันนี้คือ เพิ่งนำเข้ามาปีแรกนะครับ สายพันธุ์แรกนะครับ ที่จะเป่าคือนี่นะครับกข6ต้นเตี้ยน่าน59เบอร์18นะครับ อันนี้ยังไม่ทันเป่าทำความสะอาดเลยครับเด้อแต่ว่า เม็ดกับแบบตรงนะครับ แบบตรงแบบงาม เพราะว่า ใส่รถเจ้าของเกี่ยวนะครับ ใส่รถหน่อยเกี่ยว ผมเองกับปั๊บ นะครับ ความสะอาดเขาเอาแบบเต็มที่เลยนะครับ เขารีบเขายังเนี่ยก็จะออกไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับก็จะมีอยู่บางก็เอามาเขาเครื่องเป่าทำความสะอาด นี่ครับทั้งเบิดก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับน่าน59เบอร์18นะครับ ก็จะเป่าจัดส่งไป ก่อนนะครับ เป็นสายพันธุ์แรกนะครับสำหรับน่าน59ตามด้วยข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวีกับเปิดก่อนนะครับ เปิดก่อน จองก่อนกระจานี่แหละครับทำความสะอาดเป่าพร้อมกัน นะครับ เพราะว่า มื้อนี้ พักนะครับ หรือว่าเก็บเกี่ยว ข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ หอมสยาม เรากะ เวชสันตระนะครับ เวชสันตระก็ให้น้องชายนะครับ เกี่ยวให้มื้อคืนนี้ครับ เพราะว่า รถเจ้าของเกี่ยวบ่ได้คนก็หาคนมาเกี่ยวให้ก็บ่ได้นะครับ ก็เลย ใส่รถเพิ่น เกี่ยวให้นะครับกับ รอบนี้จะเป่าทั้งหมดอยู่ 3 สายพันธุ์นะครับ มี1น่าน59เบอร์ 18นี่คือเบิร์ดแล้วเด้อครับเด้อ นะครับ อันนี้เบิร์ดแล้ว อันนี้คือออเดอร์ของพี่น้องเพิ่น นะครับ นี่ก็บ่พออยู่นะครับ เพราะว่าปลูกบ่หลายนะครับ สำหรับน่าน59เบอร์ 18เรากะกีบเดียวนะครับ อันนี้ข้าวเหนียวกีบเดียวข้าวเหนียวกีบเดียวกะ น่าจะเบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวทันมีเหลือจะเปิดแบ่งต่ออีกนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวกีบเดียว นะครับ ส่วนนั้น ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ น่าจะยังพอเหลืออยู่นะครับ ผมกับบริหันได้เบิ่ง จำนวนออเดอร์นะครับสำหรับอรวีกะ ราคา 1,350 บาทนะครับต่อกระสอบ นะครับ จัดโปรครบ 10 ปีนะครับฉลองครบ 10 ปีเป็นการขอบคุณพี่น้อง นะครับลดค่าขนส่งให้100เหลือ 1,250นะครับพร้อมค่าจัดส่งบริการถึงหน้าบ้าน นะครับเช่นเดียวกันกับข้าวเหนียวกีบเดียว นะครับกีบเดียวกับคือกันนะครับกีบเดียวกับ ราคาเดียวกันกับ อรวี นะครับ นี่ครับข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับสำหรับพี่น้องที่สั่งมานะครับ นี่ครับ กีบเดียวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เป่าทำความสะอาดนะครับเด้อ นี่ครับข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับบ่ได้เฮ็ดหลายนะครับบ่ได้เฮ็ดหลาย นะครับ กะมีพี่น้องสั่งมาน่าจะ6-7สอบแล้วล่ะครับนะครับ อันนี้ผมปลูกของผมเอง ให้เดียวนะครับ ก็มีของน้องชายเนี่ยอยู่2-3ไร่นะครับ แต่ว่าของเจ้าของมีซ้ำนี่ นะครับก็ขอรับออเดอร์ซ้ำนี้ก่อนนะครับถ้ามันมีเหลือจากนี้จังจะ เปิดแบ่งปันต่อนะครับ ส่วนน่าน59หมดแล้วครับบ่พอนะครับน่าน59เพราะว่าเฮ็ดบ่หลาย นะครับ อรวีน่าจะพอนะครับ เพราะว่า อรวีผม ล็อกไป50กระสอบ นะครับ พอเหลือจากนั้นมีพี่น้องของ กลุ่มวิสาหกิจนะครับ เพิ่นจะมาขอแบ่งปันไปผมขอแบ่งปันพี่น้องทางไกลก่อน นะครับพอทีมงานเดียวกันกับเพิ่นมาเอากข22นะครับ ครับก็จะเหลือทั้งหมดอยู่ นะครับมี หอมผกาลำดวนนะครับ แล้วก็หอมสยาม นะครับแล้วก็เวสสันตระนะครับที่ กำลัง ตากอยู่นะครับเวสสันตระแล้วก็ signature นะครับของข้าวนะครับสายข้าวเหนียวก็คือ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับหอมขาววิสุทธ์จะเกี่ยว ประมาณวันที่3ถึง5ธันวานะครับจะจัดส่งประมาณหลังวันที่10นะครับสำหรับพี่น้องที่สั่งมากะ ยังเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับปีนี้ก็จัดโปรพิเศษสุดๆนะครับสำหรับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับนาดำหนึ่งต้นเป็นข้าวเหนียวนาปี นะครับต้นเตี้ยนะครับ สโลแกนเพิ่นคืออิ่มนานหอมทนหอมดน นะครับ เหนียวอ่อนนุ่มนะครับที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ข้าวในยุคนี้นะครับสำหรับข้าวเหนียวนะครับบ่มีพันธุ์ใดเกินข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์แล้วนะครับเป็นที่ยอมรับแล้วก็ พี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับเอาไปปลูกไปกินกะให้การยอมรับนะครับตัวนี้การันตีได้ นะครับส่วนตัวผมเองสามารถการันตีได้ในเรื่องปริมาณ นะครับว่าได้หลายกว่าทุกสายพันธุ์แน่นอนได้หลายกว่าน่าน59นะครับพอผมปลูกเปรียบเทียบเองนะครับ แล้วก็ ทุกสายพันธุ์นะครับได้หลายกว่านะครับที่ปลูกมานะครับสำหรับข้อ ด้อยของหอมวิสุทธ์ก็คือต้องปลูกหน้าลุ่มหน้าท่ามนะครับหน้ารับน้ำแปลงรับน้ำนะครับเพราะว่าอายุเพิ่นจะยาว นะครับเปิดเป็นเขางั้น นะครับก็ ตอบโจทย์ได้ ค่อนข้างจะหลายนะครับสำหรับพี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับที่ สอบถามเข้ามากะ เรื่องน้ำไม่มีปัญหานะครับครับถ้าเรื่องน้ำไม่มีปัญหาก็คือตอบโจทย์ได้ 100% นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาอัปเดต นะครับขั้นตอนการทำสะอาดข้าว นะครับอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับก็คือ ให้พี่น้องได้สบายใจนะครับได้พี่น้องได้รับรู้นำครับทุกขั้นตอนผมเองหมิงพันธุ์ข้าวพยายามจะรีวิวนะครับหรือว่าอัปเดต นะครับให้พี่น้องรับรู้ไปนำกันนะครับคือกันกับเฮ็ดนาปลูกข้าวไปนำผมนะครับจาก เมล็ดข้าวปลูกนะครับจนมาฮอดเมล็ดข้าวเปลือกนะครับหลังจากเป่าทำความสะอาดแล้ว นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะแพ็คนะครับนี่ครับ กระสอบ2ใส่นะครับมี20โล กับ10โลนะครับจะแพ็คทำความสะอาด นะครับแล้วก็ชั่ง นะครับแล้วก็จะ จัดส่งตามที่พี่น้อง นะครับ สั่งมา สำหรับการจัดส่งก็จะจัดส่งทางไปรษณีย์ นะครับเป็น บริการแบบ โลจิกโพสนะครับก็คือบริการฮอดหน้าบ้าน นะครับบ่ต้องมาเอาหน้าไปอยู่ไปรษณีย์นะครับเพิ่นส่งฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือน นะครับก็ไป เอาของไปส่งแล้วพี่น้องก็จังจ่ายเงินเพิ่นนะครับ บริการส่งถึงหน้าบ้าน นะครับบริการเก็บปลายทางนะครับแบบบริการเอกชน นะครับข้อดีของการใช้บริการของไปรษณีย์ก็คือ สินค้ามีปัญหาสามารถตรวจสอบเช็คได้นะครับ เพราะว่าเคย ใส่มานี่ตลอด10ปีก็ใส่เพิ่นนะครับเพราะว่าใส่ของเอกชนมีปัญหา นะครับหนึ่งบ่อยากรับของสองคือเวลาของ ขาดตกนะครับ หรือว่าเสียหายนะครับ เพิ่นหนึ่งละบ่รับผิดชอบนะครับ สองก็คือโยนกันไปกันมานะครับก็ สุดท้ายแล้วก็เกิดปัญหา นะครับ ตามของบ่เจอโน่นนี่นั่นนะครับ ก็คือใช้บริการทาง ไปรษณีย์นะครับ แบบ บริการ ถึงหน้าบ้านนะครับ คือกันนะครับ เพิ่นก็จะจัดส่งให้พี่น้องก็ คอยจ่ายเงินเพิ่นหน้าบ้านนะครับ ก็คือ ไม่ต้องโอนนะครับ ไม่ต้องโอนจ่าย ไม่ต้องโอนจอง นะครับสำหรับหมิงพันธุ์ข้าวบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับ เอาให้พี่น้อง สบายใจนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมหมิงพันธุ์ข้าวก็อัปเดตไว้ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แก้ว